สิตัดนอนนี่ละ มันหลายโพดนี่ เอาไว้หลายมันก็สิ หลายก็สิแตกไปที ข้างเคียงก็เลยตัดซะให้มันเห็ดน้ำไม้ส้มจ้ะ แม่พรก็บ่เอาหลายดอก เอาสองหนอก็พอเลยจ้ะ เอานอนี่นำเลยจ้ะ เอานอในบ่เอานอนอกวะ เอานอนอกเอานอนอกนี่ละเอา โอ้หน่อไม้มาออกหลายแท้ จะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ก่อนเด้อหน่อไม้ดองไว้ก่อนจ้า ไปไปเบิ่งน้ำกันจ้าแม่พรที่ไปปอกเฮ็ดหน่อไม้ดอง เด้อจ้ามาเบิ่งน้ำกัน ปอกหน่อไม้ก่อนเด้อจ้าเสียไปเฮ็ดหน่อไม้ดองเฮ็ดหน่อไม้ส้ม มันออกหลายหลาย เลยเฮ็ดไว้ทุกปีหั่นแหละจ้า เห็นอยู่บ่คะ เคยเห็นหน่อไม้ใหญ่จ้ะเอ้ย แต่อยู่บ้านนอกบ้านนามีแต่หน่อไม้ไล่บ่หน่อไม้กระเซนหน่อน้อยๆ บัดนี้ดิฉันละมาปลูกจ้า อันนี้เพิ่นเอิ้นหน่อไม้มาจู เบิ่งแน่หน่อไม้นะหน่อบักใหญ่บักใหญ่จ้า บัดนี้หน่อไม้ก็ปลูกกินบ่ได้อยู่ป่าอยู่เขาแล้วแม่พรนะ แม่พรก็เลยมาปลูกกินจ้า นี่จักหน่อไม้กันเด้อจ้าสิเฮ็ดหน่อไม้ดอง แม่พรก็สิซับในนี่แหละจ้าแล้วก็ฝานในนี่แหละจ้า เพราะว่าเฮาสิได้ซุปพร้อมซุปก็แซ่บแซ่บจ้า ซุปหน่อไม้ส้มนะ ปนปลาใส่คักๆแม่พรก็เทิงจักเทิงฝักซะก่อนจังจักจ้าฮะมันสิเป็นจังซี่แหละจ้า เวลาเฮาแกงใส่กะทิหลายๆก็แซ่บจ้ะ เอาแบบอีสานอีสานพื้นบ้านนะจ้า เฮ็ดเล็บหลายเพิ่นก็สิมุนเด้อจ้าเฮาแกงแล้วบ่น่ากิน ซับจังซี่ซะก่อนจ้า มันจะเป็นฝานน้อยๆ ตอนนี้เฮาก็ฝานมานี่จ้า อันนี้ใส่เกลือก่อนเด้อจ้าสิแช่ไว้ซะก่อน แช่น้ำไว้ซะก่อน แล้วจังใส่ถังไว้จ้าจะได้กินเหิงจ้า จากสามคืนแม่พรจะสิมาคั่นให้เบิ่งนะจ้าและใส่ถังไว้แม่พรสิคั่นหน่อไม้ส้มจ้า เอาออกจากน้ำที่เฮาแช่เด้อจ้า เอาออก เพราะว่าน้ำขมมันนะจ้ะ น้ำขมน้ำขิวมันสิได้หายจ้า แม่พรสิคั่นให้เบิ่งบัดนี้จ้า เอาน้ำมันถิ่มก่อนเด้อจ้า น้ำเก่ามันนี่สิบ่ให้มีเลยเด้อจ้ะ อันนี้แม่พรสิคั่นให้เด้อจ้า อันนี้คือการใส่เกลืออีกรอบรอบที่สองจ้า เฮาใส่อย่าใส่หลายมันสิเข้มจ้า ใส่พอประมาณ กาเอาเด้อจ้าบัดนี้เฮาตามด้วย ข้าวป่ายเด้อจ้าข้าวสาร กันมันเปื่อยมันเน่าจ้า แต่กระทำให้มันสมมันเปรี้ยวเก็บไว้กินนานๆได้ค่ะ ค่อนขั้นกันเด้อจ้า ขั้นให้มันขาวเนื้อขาวหนังมันซะก่อน เก็บไว้กินข้ามปีได้เด้อจ้า ขั้นกาว่ามันอ่อนในมือทั่วอะไรกะ บัดนี้แม่พรสิเก็บเด้อจ้าวิธีเก็บจ้า นี่เขามีถังในนี่ก็ได้เฮ้ยเขาสิมี ขวดที่มีฝาปิดก็ได้เขาแต่มีถังนี่เขาเอาถุงมาสวมก่อนเด้อจ้า เด้อจ้าวิธีเก็บนะ แม่พรสิเก็บใส่ถังนี่แหละจ้าแต่เอาถุงสวมก่อนเด้อจ้า มันจังบ่ดำ ถ้าเฮาคั่นเทื่อหนาเฮากระโปกลงไปเลยจ้ะคั่นเฮ็ดคือกันนี่แหละจ้ะ น้ำก็บ่ต้องใส่หลายจ้าจะนอนมันก็ออกเอง อันนี้น้ำอันนี้ก็ใส่ให้เพราะมันถ่วมเลยจ้า เด้อจ้าแล้วแหละเด้อจ้า น้ำก็พอดีถ่วมค่ะ อันนี้วิธีเฮาเก็บเฮาก็เก็บ เอาขึ้นเทื่อเฮาเฮ็ดเทื่อหน้าเฮาก็เอามาใส่ให้มันเต็มถังได้จ้ะ เฮาบ่ต้องรัดก็ได้จ้ะ เฮาก็ม้วนแน่นี่แหละจ้ะ กันบ่ให้มันถืกลมบ่ให้มันดำจ้า แล้วก็เอาลงไว้เลยเด้อค่ะ จ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละจ้า